สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องน่าสนใจในวิชาเคมีนะคะ คือเรื่องสมดุลเคมีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เราจะอ้างอิงจากเอกสารของครู Banchert Chaimongkol นะคะ ที่ท่านเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนมากๆเลย
ครับผม
เกี่ยวกับระบบที่เข้าสู่สมดุลกับระบบที่ไม่เข้านะคะว่ากราฟความเข้มข้นเทียบกับเวลามันต่างกันยังไง
ใช่ครับ คือเป้าหมายเราวันนี้ก็อยากจะทำความเข้าใจความต่างสำคัญเลยนะครับ ระหว่างปฏิกิริยาที่แบบว่าเกิดแล้วจบไปเลย กับอีกแบบที่มันย้อนกลับไปมาได้เรื่อยๆ จนถึงจุดที่ทุกอย่างเหมือนจะนิ่ง แต่จริงๆไม่ได้นิ่งนะครับ
น่าสนใจค่ะ งั้นเราเริ่มจากแบบที่คุ้นเคยกันก่อนดีไหมคะ ปฏิกิริยาที่ผันกลับไม่ได้ irreversible reaction นะคะ
ได้เลยครับ
ที่สารตั้งต้นทำปฏิกิริยาแล้วก็เปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์ไปเรื่อยๆ จนหมด
ใช่ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ กราฟความเข้มข้นกับเวลาเนี่ย สารตั้งต้น สมมติเป็นเส้นสีน้ำเงิน ตอนแรกมีเยอะ ความเข้มข้นก็สูงปรี๊ดเลย แล้วมันก็จะลดลงลดลงลดลงจนแบบว่าเหลือน้อยมากหรือเกือบหมดไปเลย
อ๋อค่ะ ในขณะที่สารผลิตภัณฑ์ ซึ่งอาจจะเป็นเส้นสีแดงก็จะเริ่มจากไม่มีเลยคือศูนย์แล้วก็ค่อยๆเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นไป
ครับ จนถึงระดับสูงสุดของมัน เมื่อสารตั้งต้นส่วนใหญ่โดนใช้ไปแล้ว อันนี้คือทิศทางเดียวจบ
ค่ะ เข้าใจง่ายดีค่ะ ทีนี้มาถึงตัวที่ซับซ้อนขึ้น แต่ก็น่าสนใจกว่า คือปฏิกิริยาที่ผันกลับได้หรือ reversible reaction ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตัวนี้แหละครับที่เราใช้สัญลักษณ์ลูกศรสองทาง N2O4
อ๋อ ค่ะค่ะ
มันหมายความว่าสารตั้งต้นเปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์ได้ แล้วก็ในขณะเดียวกันเลย ผลิตภัณฑ์ก็สามารถเปลี่ยนกลับมาเป็นสารตั้งต้นได้ด้วย
ได้เอกสารมีตัวอย่าง N2O4 ซึ่งเป็นแก๊สไม่มีสี สลายตัวเป็น NO2 ที่เป็นแก๊สสีน้ำตาลแดงใช่ไหมคะ N2O4G double arrow 2NO2G
ถูกต้องครับ
ถ้าเราลองเริ่มแบบสุดโต่งเลย คือมีแต่ N2O4 อย่างเดียวเลย สมมติเริ่มที่ 0.04 โมลาร์แล้ว NO2 ไม่มีเลยเป็น 0 จะเกิดอะไรขึ้นคะ
โอเคครับ ช่วงแรกเลยเนี่ยปฏิกิริยาไปข้างหน้า คือ N2O4 เปลี่ยนไปเป็น NO2 มันก็จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วก่อน ทำให้ความเข้มข้นของ N2O4 เนี่ยลดลง ส่วน NO2 ก็จะค่อยๆ เพิ่มขึ้นจากศูนย์
แต่ว่ามันคงไม่ได้ลดลงจนหมดเกลี้ยงเหมือนแบบแรกใช่ไหมคะ กราฟมันคงไม่ได้ดิ่งลงไปจนติดแกน
ใช่ครับ ใช่ครับ นั่นคือประเด็นสำคัญเลย พอเวลาผ่านไปถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ ในเอกสารเรียกว่าเวลา T2 ระบบมันจะเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่า ภาวะสมดุล หรือ equilibrium
ภาวะสมดุล
ครับ ณ จุดนี้เนี่ยความเข้มข้นของทั้ง N2O4 และ NO2 มันจะคงที่แล้วครับ ไม่เปลี่ยนแปลงอีกถึงแม้เวลายังเดินต่อไป
อ๋อ คือเส้นกราฟมันจะกลายเป็นเส้นตรง ขนานกับแกนเวลาไปเลย
ประมาณนั้นเลยครับ ตัวอย่างในเอกสารคือ N2O4 อาจจะเหลือ 0.0337 m ส่วน NO2 ก็เพิ่มมาเป็น 0.0125 m แล้วก็ค้างอยู่ตรงนั้น
น่าคิดต่อเลยค่ะ ว่าถ้าเราลองกลับกันล่ะคะ สมมุติเราเริ่มจากอีกฝั่ง คือใส่ NO2 เข้าไปเยอะ ๆ เลย ตั้งต้นที่ 0.08 m แต่ไม่มี N2O4 เลย ปฏิกิริยาจะเป็น 2NO2 แก๊ส เกิดเป็น N2O4 แก๊ส ผลสุดท้ายมันจะออกมาเหมือนเดิมไหมคะ
คำถามดีมากเลยครับ ในกรณีนี้เนี่ย ปฏิกิริยาย้อนกลับคือ 2NO2 รวมตัวกันเป็น N2O4 ก็จะเด่นในช่วงแรกทำให้ความเข้มข้น NO2 ลดลง ส่วน N2O4 ก็จะเพิ่มขึ้นจากศูนย์
แล้วพอถึงสมดุลจะได้ค่าเดิมหรือว่าจะได้ค่าใหม่คะ
สิ่งที่น่าทึ่งมาก ๆ นะครับ คือณภาวะสมดุล ไม่ว่าจะเริ่มจากทางไหน ความเข้มข้นของสารต่าง ๆ เนี่ย มันจะเท่ากับกรณีก่อนหน้าเป๊ะ ๆ เลยครับ
โห จริงเหรอคะ
จริงครับ คือ NO2 ก็จะเหลือ 0.0125 m ส่วน N2O4 ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 0.337 m เท่ากันเดะเลย
ไม่น่าเชื่อ คือค่าสุดท้ายมันเท่ากันเลย ไม่ว่าจะเริ่มจากสารตั้งต้นหรือผลิตภัณฑ์ แสดงว่าสภาวะสมดุลนี่มันเหมือนเป็นจุดหมายปลายทางที่เสถียรมากๆของระบบนี้เลยนะคะ ภายใต้สภาวะแวดล้อมนั้นๆ
ถูกต้องครับ มันบอกเราว่าสภาวะสมดุลเนี่ยเป็นสภาวะที่ระบบพยายามจะเข้าหาเอง แต่ว่าคำว่าคงที่นะสมดุลเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะครับ มันไม่ได้แปลว่าปฏิกิริยามันหยุด
อ๋อ ใช่ใช่เคยได้ยินว่ามันเป็นสมดุลไดนามิกใช่ไหมคะ
แม่นยำครับ Dynamic Equilibrium คือปฏิกิริยาไปข้างหน้า N2O4 สู่ 2NO2 กับปฏิกิริยาย้อนกลับ 2NO2 สู่ N2O4 มันยังคงเกิดขึ้นตลอดเวลาครับ ไม่ได้หยุดเลย
แต่ว่าอัตราเร็วที่มันเกิดไปข้างหน้า กับอัตราเร็วที่มันเกิดย้อนกลับ มันเท่ากันพอดี
ใช่เลยครับ พอดีเป๊ะๆเลย
เราก็เลยมองไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นโดยรวม สุทธิแล้วมันเท่าเดิม
ถูกต้องครับ เหมือนคนเดินขึ้นบันไดเลื่อนที่กำลังเลื่อนลงด้วยความเร็วเท่ากันพอดี ก็จะอยู่ที่เดิมเทียบกับพื้น แต่จริง ๆ ทั้งคนทั้งบันไดเลื่อนก็เคลื่อนที่ตลอดเวลา
อุปมาเห็นภาพชัดเลยค่ะ การเข้าใจเรื่องอัตราเร็วนี้ ก็น่าจะนำไปสู่กราฟอีกแบบได้ใช่ไหมคะ คือกราฟอัตราการเกิดปฏิกิริยาเทียบกับเวลา
ใช่ครับ กราฟ rate เทียบกับ time เนี่ย จะช่วยให้เห็นภาพ dynamic ที่ว่าชัดขึ้นไปอีก
ถ้าเราดูกราฟอัตราเทียบกับเวลาของ N2O4 Equilibrium to 2NO2 จะเป็นยังไงคะ
ครับ ลองดูอัตราไปข้างหน้าก่อนนะครับ N2O4 สมมุติเป็นเส้นสีน้ำเงิน ตอนแรกสุดเลย N2O4 เข้มข้นสุดๆ อัตราก็จะเร็วที่สุด และพอ N2O4 ถูกใช้ไปเรื่อยๆ ความเข้มข้นลดลง อัตราไปข้างหน้า มันก็จะค่อยๆ ช้าลงช้าลง จนกระทั่งเข้าสู่สมดุล อัตรานี้ก็จะคงที่ค่าหนึ่ง
ส่วนอัตราย้อนกลับ 2NO2 ต่อ N2O4 ซึ่งอาจจะเป็นเส้นสีแดง ตอนแรกเลยไม่มี NO2 อัตราย้อนกลับก็เป็นศูนย์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เป็นศูนย์พอ NO2 เริ่มเกิดขึ้นจากการสลายตัวของ N2O4 อัตราย้อนกลับก็ค่อยๆ เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นตามความเข้มข้นของ N2O2
จนกระทั่งเข้าสู่สมดุล อัตราย้อนกลับนี้ก็จะคงที่เหมือนกัน
และจุดไคลแม็กซ์คือ ณ ภาวะสมดุลเนี่ย อัตราเร็วคงที่ของปฏิกิริยาไปข้างหน้า จะเท่ากับอัตราเร็วคงที่ของปฏิกิริยาย้อนกลับ พอดีเป๊ะๆครับ
อ๋อ กราฟสองเส้นนี้ก็จะมาบรรจบกัน แล้วก็วิ่งเป็นเส้นตรงขนานแกนเวลาต่อไปคู่กันเลย
ใช่ครับ ชัดเจนเลยว่า ก่อนถึงสมดุลอัตราไปข้างหน้า น้ำเงิน มันสูงกว่าอัตราย้อนกลับ แดง ผลิตภัณฑ์ NO2 ถึงได้เพิ่มขึ้นสุทธิ แต่พอถึงสมดุลปุ๊บสองอัตรานี้เท่ากัน การเปลี่ยนแปลงสุทธิจึงเป็นศูนย์ ความเข้มข้นก็เลยดูคงที่ อย่างที่เราเห็นในกราฟแรก
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยค่ะ สรุปได้ว่า ปฏิกิริยาที่ผันกลับไม่ได้ก็คือเดินหน้าอย่างเดียวจนสารตั้งต้นหมดไป
ครับ
แต่ปฏิกิริยาที่ผันกลับได้เนี่ย มันจะปรับตัวจนเข้าสู่สภาวะสมดุลไดนามิก ที่สารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์อยู่ด้วยกันในความเข้มข้นที่คงที่แล้ว
เยี่ยมเลยครับ
เพราะว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงไปข้างหน้ากับย้อนกลับมันเท่ากันพอดี
นั่นคือหัวใจสำคัญของสมดุลเคมีเลยครับ จากปฏิกิริยาที่เหมือนจะวิ่งไปข้างหน้าอย่างเดียว สู่ปฏิกิริยาที่ไปไปกลับกลับได้ แล้วก็ไปจบที่จุดสมดุลที่ดูนิ่ง แต่จริง ๆ ไม่นิ่ง
ค่ะ และก่อนจะจบกันไปวันนี้มีคำถามทิ้งท้ายจากผู้เชี่ยวชาญไหมคะ
เกี่ยวกับความเสถียรหรือความน่าจะเป็นของสภาวะสมดุลนั้น เมื่อเทียบกับสภาวะอื่น ๆ ที่อาจจะมีแต่สารตั้งต้น หรือมีแต่ผลิตภัณฑ์อย่างเดียว
โอ้ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ ให้ไปขบคิดกันต่อได้เลยนะคะว่าทำไมสมดุลถึงเป็นสภาวะที่ระบบมันชอบที่จะไปถึงจังเลย
ลองดูนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ